สำหรับคนที่มีอุปสรรคนะคะ barrier ทางด้านภาษาทางวัฒนธรรม แล้วต้องไปใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศมาฟังทางนี้เลยค่ะ เพราะว่าวันนี้นะคะ The Study Time Story จะพาไปฟังนะคะสำหรับคนที่สามารถก้าวข้ามผ่านเรื่องราวเหล่านี้ไปได้ไปติดตามกันเลยค่ะ
แรกๆผมก็ไม่ค่อยรู้จักใครนี่เข้าไปในห้องแลบเป็นเด็กใหม่ ผมใช้วิธีการนั่งสังเกต พวกนี้เวลาคุยกันเนี่ย เขาจะมีความมั่นใจในสิ่งที่เขาทำมาก
อืม
จนบางครั้งเรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมอยู่แบบมั่นใจขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยตอนหลังๆเนี่ยเราก็มามาเรียนรู้แล้วก็ซึมซับวิธีการคิดของเขานะครับ ว่าเออจริง ๆ แล้วเนี่ยเราต้องคิดให้เยอะนะครับ
ค่ะ
คือเราเราถูก train มาเยอะใน พี เอช ดี เนี่ยเราต้องมั่นใจในกระบวนการคิดของเรา แล้วเวลาเราจะ express ออกไปให้คนอื่นฟังเนี่ย เราต้องมั่นใจ
อืม
แต่ว่าต้องมั่นใจและรับผิดชอบในคำพูดนะครับ ไม่ใช่ว่าพูดไปเรื่อยเปื่อยนะ
อืมอืม
เออแต่ว่ามันเป็นอย่างหนึ่งที่ทำให้คนฟังเนี่ยเขารู้สึกว่า คือถ้าเราพูดไม่มั่นใจซะแล้วเนี่ย มันมันคนฟังเขาก็มันก็รู้สึกไม่ดีหรอกครับ แต่ถ้าเรามั่นใจเราสิ่งที่เราทำเนี่ย
อืม
มันใช่เราก็ เราก็ทำไปเลยแล้วทำให้มันสำเร็จเนาะ
ฝากติดตามรายการ The Study Time Story นะคะ เวลาดีๆที่เราจะมาเรียนรู้ไปด้วยกันค่ะ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สองทุ่มตรงนะคะ ผ่านทางเพจ Facebook The Study Time The State Time และที่ YouTube The State Time อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะคะ